สวัสดียามเที่ยงค่ะ น้องๆ วันนี้พี่กวินจะมาปอกมะพร้าวนะคะ คือว่าอยากกินมะพร้าวอ่อนค่ะ ให้ลูกไปซื้อเนาะ ลูกละแบบนี้นะคะ 4 เหรียญเนาะ 4 เหรียญ อันนี้มันตากแดดเนาะ เห็นไหมคะ แค่อยากกินน้ำมะพร้าวค่ะ มาค่ะ มาปอกน้ำมะพร้าวด้วยกัน ยามเที่ยงนะคะ อากาศร้อนๆนะคะ อยากกินก็ต้องซื้อนะคะ บางที 5 เหรียญค่ะ บางที 5 เหรียญ บางทีก็ 5 เหรียญเนาะ 5 เหรียญก็กินนะ นั้น ถือว่าน้ำมะพร้าวก็เป็นยาเนาะ ร้อนในก็กินดีค่ะ ถ้าเรากินยาแก้ปวดหรือว่าอะไรเนาะ เราก็กินน้ำมะพร้าวเข้าไปบ้างมันก็ดีเนาะ เขาจะได้ล้างค่ะ ล้างสารพิษ หรือว่ากินอาหารผิดก็กินได้นะคะ กินอาหารผิดก็กินน้ำมะพร้าวได้ค่ะ เขาจะล้างสารพิษได้ กินของผิดหรือว่าอะไรเนาะ อาเจียนท้องเสีย กินน้ำมะพร้าวดีค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะคะ ปอกไม่เก่งเนาะ แต่พอปอกได้อยู่ค่ะ ปอกไม่เก่งค่ะ ออกน้ำแล้ว มาแล้วนะคะ นานๆครั้งละค่ะ ซื้อมากิน เพราะว่ามันแพงค่ะ ถ้าอยากกินก็ซื้อเนาะ ยามเที่ยงค่ะ ยามเที่ยง มาฟังเสียงน้ำมะพร้าวกันค่ะ <laughs> น้ำเยอะอยู่ค่ะ น้ำหมดแล้วนะคะ ก็ได้เยอะเหมือนกันแหละค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เยอะเนาะนะคะ ลูกไม่โตเท่าไหร่นะคะ แต่น้ำเยอะค่ะ มาค่ะ เรามาผ่า ไม่ใช่ชาวสวน แต่ก็พอทำได้ค่ะ นี่ค่ะ เยื่อ แต่พี่กวินก็จะขูดเนาะ ขูดใส่ในนี้เนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อากาศเที่ยงเที่ยงเนาะ กินเยื่อมะพร้าว อร่อยค่ะ เอาค่ะ โอเคค่ะ อันนี้พี่กวินเก็บไว้เนาะ ไว้กินค่ะ โอเคค่ะ สำหรับน้ำมะพร้าวนะคะ เที่ยงเที่ยงกินน้ำมะพร้าวเนาะ ภาษาจีนเรียก ฮกเกี้ยนเรียกว่าเอียจุ้ยนะคะ เอียก็คือมะพร้าวแหละค่ะ เอีย อันนี้เอียนะคะ จุ้ยก็คือน้ำ เอียจุ้ยนะคะ ถ้าภาษามันดารินเรียกเยียสุย เยียก็คือมะพร้าว เยียสุยนะคะ ภาษามลายูเรียก kelapa นะคะ พร้าว อันนี้ kelapa นะคะ Air kelapa นะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ มาดื่มน้ำมะพร้าวด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you ค่ะ น้ำโกโคนัทนะคะ บ๊ายบายค่ะ.